แหมถ่ายเซลฟี่ใหญ่เลยนะ
แน่นอน เดี๋ยวนี้ใครๆก็ทำกัน in trend จะตาย
อยากถ่ายอย่างนี้บ้างอ่ะทำไงอ่ะสอนหน่อยดิ
ไม่ยากเลย แค่ใช้โหมด Beauty Face ของ Wiko Highway Sign แค่นี้ก็เลิศแล้ว
จริงดิ
ใช่ ไปเดี๋ยวสอนให้
โอเค
นี่ มานั่งเลย
ไหนไหน
แล้วโชว์รูปก่อนเลย นี่ เลิศปะล่ะ
เฮ้ยเปย์ทุกรูปเลยอ่ะ
แน่นอน
นี่มันจูนไอดอลนี่หว่า
ใช่เลย
เออ
งั้นเรามาเริ่มดูการใช้งานของโหมด Beauty Face กันนะ เริ่มจากเข้ากล้องก่อนเลย
อ่าแล้วไงต่อฮะ
แล้วก็กดไปที่ไอคอน Beauty Face มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเลย เราสามารถล็อกค่าความสวยได้ตามความต้องการเลย
เฮ้ยจริงดิอย่างนี้คือถ่ายสิบรูปก็ได้สิบรูปอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ล็อกไว้ได้เลยเป๊ะๆ
เฮ้ย
นี่จะเอาหน้าเนียนแค่ไหนก็ ปรับได้ เอาตาโตแบบไม่ต้องใส่ big eye เลย สบายมาก หรือจะหน้า V shape แบบ V แค่ไหนก็ตามใจชอบเลย
อย่างนี้คือเราไม่ต้องแต่งหน้า
ไม่ต้อง
เรา ถ่ายกล้องนี้เป๊ะเลยได้เลย
ก็เป๊ะเวอร์ได้เลย
โหเลิศอ่ะ
ใช่ นี่หากพี่เบนยังไม่พอใจนะรูปที่ถ่ายมา
อ่ะฮะ
มันยังสามารถปรับแต่งให้ฟุ้งฟิ้งมากกว่าเดิมได้อีก
ทำยังไงอะครับ
แค่กดเข้าไปที่โหมดนี้ นี่เราสามารถจะลบถุงใต้ตาเพิ่มเติมถ้าสมมตินอนดึกเกินไป หรือลบริ้วรอยเพิ่มอีก หรือปรับความเนียนให้มากขึ้นไปอีก ก็ทำได้สบายมากเลย
มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อันนี้คือต้องดาวน์โหลดเพิ่มเติมไหมครับแอปเนี้ย
ง่ายมาก ไม่ต้องค่ะ มีอยู่ในเครื่องเลย
มีอยู่เลยใช่ไหมโอ้ดี่อ่ะ
ใช อืม อยากลองเล่นบ้างไหม
ไม่เอาอ่ะ
ลองถ่ายดู เฮ้ย ไม่ต้องเขิน เอางี้ Wiko Highway Sign เนี่ย เขามาพร้อมโหมด Gesture Shot
ยังไงยังไง
ที่เป็นแค่ชูสองนิ้ว
แค่นี้
ใช่ แล้วมันจะกดชัตเตอร์ให้เลย
ไหนไหน test test หน่อยได้ไหมครับ
ลองดูเลยไหมคะ
มามาขอขอทีหนึ่ง
ชูสองนิ้ว
แค่นี้ก็ถ่ายแล้วเหรอ
เป็นไงล่ะ ไม่ต้องเอื้อมมือไปกดชัตเตอร์เลยใช่ปะล่ะ
เออดีอ่ะอย่างนี้นี่ถูกใจขาเซลฟี่เลยนะไม่ต้องเอื้อมมือมากดชัตเตอร์นะ
เลิศมาก นี่ อยากได้แล้วใช่ไหมล่ะ
ราคาแพงไหมครับ
ไม่แพงเลยค่ะ แค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้น แถมมีให้เลือกทั้งสองสีเนี่ย
สองสีเลย
นี่ นี่อันนี้คือสีดำ แล้วก็มีอีกสีนึงคือสีขาว
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าอยากได้อะฮะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างอะครับ
ใช่ อืม ดีไซน์บางและเบาพกพาสะดวกได้ขนาดนี้ หาซื้อได้ที่ เจมาร์ท ที จี Phone ไอ ที City และ Mango Mobile ไปหาซื้อได้เลย
งั้นไปซื้อนะเดี๋ยวหมด
อ้าว อ้าว